เด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้องนั่งเล่านะคะ วันนี้พิเศษสุดๆ เพราะว่าเราสองคนพาคุณผู้ชมมาสัญจรกันที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
และตรงนี้นะครับที่เรายืนอยู่ต้องบอกว่าเป็นจุดเช็คอินใครที่มาอำเภอลับแลต้องมาที่ซุ้มประตูเมืองตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม และด้านหลังของเราสองคนนะคะนั่นคือพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะ ว่ามีอยู่สองเรือนด้วยกันค่ะเรือนแรกนะคะ เป็น
ครับ
เรือนลับแลแล้วก็อีกเรือนหนึ่งเป็นเรือนพระศรีพนมมาศค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นศิลปะพื้นบ้านนะฮะที่ถ่ายทอดออกมารวมถึงชุดการแต่งกายของเราทั้งคู่ด้วยในวันนี้
ถูกต้องค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นสีประจำอำเภอลับแลนั่นก็คือสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะคุณผู้ชมค่ะได้รับการสนับสนุนมาจากม่อนลับแลค่ะ
อืม ถูกต้องครับ สีเขียวและสีเหลืองเนี่ยเราก็นึกถึงอะไรฮะทุเรียน
มาธรรมชาติคุณพิพัฒน์แล้วก็เป็นเมืองเกี่ยวกับศาสนาอะไรแบบนี้นะคะแล้ว
ใช่ฮะแต่มาที่เนี่ยนะเนี่ยบอกไปก็ต้องนึกถึงทุเรียนแหละ
ใช่แล้ว ใช่และนอกจากทุเรียนคุณพิพัฒน์ในช่วงเดือนกันยายนวันที่ สิบสาม กันยายนเขาจะมีการจัดงานด้วยเกี่ยวกับลางสาดและลองกอง
ใช่ครับเป็นงานประจำปีของที่นี่นะครับเดี๋ยวยังรายละเอียดเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้เทศกาลต่างๆการส่งเสริมการท่องเที่ยววันนี้เราได้พูดคุยทั้งหมดกันแน่ครับ
อือฮึ ใช่นะคะเพราะว่าไม่ใช่มีเพียงแค่เราสองคนเท่านั้นนะคะคุณภูผาจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยนะคะกับทางด้านของนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์และคุณศิวพรนะคะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับมัคคุเทศก์น้อยของจังหวัดอุตรดิตถ์อีกด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ช่วงคุยให้เคลียร์นะครับเราก็จะไปคุยกับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ครับแล้วก็ทางด้านของผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่กันด้วยครับว่า
ค่ะ วันนี้
ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ใช่ ถูกต้องทุกเรื่องราวของจังหวัดอุตรดิตถ์ถูกรวบรวมเอาไว้ที่รายการห้องนั่งเล่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงแรก
คุณผู้ชมคะการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะมีความจำเป็นที่จะต้อง อาศัยความร่วมมือจากหลากหลายฝ่ายร่วมกันนะคะหลายหน่วยงานและก็หลายสถาบันค่ะต้องมีส่วนร่วมในการเตรียมความพร้อมรองรับการท่องเที่ยวที่กำลังกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะคะสถาบันการศึกษาเองก็เช่นเดียวกันค่ะได้มีการบรรจุหลักสูตรมัคคุเทศก์น้อยเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะฝึกวิชาชีพรวมไปถึงเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งค่ะท่านมงคลรุณธาตุนะคะรวมไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุคุณพิทักษ์สนประเทศรวมไปถึงวันนี้นะคะน้องๆมัคคุเทศก์น้อยอยู่กับเราในรายการด้วยสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะผอ.เขตคะถามก่อนเลยในเรื่องของหลักสูตรมัคคุเทศก์น้อยมีที่มาที่ไปแล้วก็มีความสำคัญยังไงเราถึงมีการบรรจุหลักสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับก็นำเรียนท่านสื่อมวลชนและก็พี่น้อง ประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังรายการนี้อยู่ก็ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์นะครับซึ่งมีหน้าที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนกระทั่งถึงมัธยมศึกษานะครับ ทีนี้ในการจัดการเรียนการสอนนั้นจำเป็นจะต้องมีหลักสูตรเป็นตัวกำหนด
ค่ะ
หลักสูตรที่เป็นตัวกำหนดก็คือหลักสูตรแกนกลางนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดที่เป็นความเป็นท้องถิ่นก็คือ หลักสูตรสาระ การเรียนรู้ท้องถิ่นนะครับซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งนั้น
ค่ะ
เราส่งเสริมสนับสนุนให้ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้าโรงเรียนที่เราดูแลรับผิดชอบนั้น มีการจัดทำกลุ่มสาระหลักสูตรท้องถิ่นขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีโรงเรียนต้นแบบที่เป็นโรงเรียน ต้นแบบที่เราจะกำหนดให้ชัดเจนลงไปก็คือโรงเรียนชุมชน คุณภาพชุมชนตำบล สี่สิบสี่ โรงเรียนเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ พอเราสนับสนุนนะครับส่งเสริมการจัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นขึ้น ครับทุกโรงเรียนก็ได้ไปกำหนดนะครับ สาระหลักสูตรท้องถิ่นของของตัวเองตามบริบทของพื้นที่พื้นที่แต่ละแห่ง
อ่า ให้สอดคล้องกับท้องที่ที่แต่ละโรงเรียนอยู่
นะครับ ครับ
ในส่วนของโรงเรียนวัดชุมชนวัดบรมธาตุผอ.คะผอ.พิทักษ์คะในชุมชนเราเนี่ยการที่เรามีการกำหนดหลักสูตรมัคคุเทศก์น้อยที่สอดคล้องกับชุมชนวัดบรมธาตุหลักสูตรนี้มีความสอดคล้องกับชุมชนของเรายังไงบ้างคะ
ครับโรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุตั้งอยู่ในวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ เขามีตำนานเล่าว่าก่อนประวัติศาสตร์ก่อนสุโขทัยนะได้สร้างมาหลายพันปีนะครับซึ่งเป็นสถานที่สำคัญและเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่ง ประชาชนมีความเลื่อมใส ก็โรงเรียนก็ใช้ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาเอามาทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่น แล้วก็มีมัคคุเทศก์น้อยนะที่สามารถแนะนำให้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาในการเรียนรู้อีกประการหนึ่งโรงเรียนอยู่ในโครงการของ บวรออนทัวร์หรือว่าชุมชนคุณธรรมวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งซึ่งมีสามห่วงคือมีหมู่หมู่สองตำบลทุ่งยั้งวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งแล้วก็โรงเรียนเป็นสามห่วงมีกิจกรรมเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเราทำแผนที่ไว้เก้าฐานเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมสถานที่สำคัญที่อยู่ในตำบลทุ่งยั้งเราเลยจัดมาทำเป็นหลักสูตรมัคคุเทศก์น้อย
ค่ะ การตอบรับของน้องๆ รวมไปถึงความร่วมมือในการที่จะปลูกฝังให้น้องๆ ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้รับการตอบรับยังไงบ้าง
ได้ตอบรับเป็นอย่างดีเนื่องมาจากว่านักเรียนส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในชุมชนเขาเห็นมาแต่เด็กเขาก็อยากจะเรียนรู้ว่า
ค่ะ อ๋อ
วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งหรือสถานที่สำคัญรอบๆของวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ก็คือน้องๆอินอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเกิดมาน้องๆก็เห็นประวัติศาสตร์ต่างๆ
ใช่ ครับ
แบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ถามมาที่น้องๆบ้างดีกว่า เริ่มกันที่แนะนำตัวก่อนค่ะน้องทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาวรินทร์อิ่มเพ็งชื่อเล่นน้องปายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรศรีสันงาม ชื่อน้องพาวค่ะ
อ่าเริ่มกันที่น้องปลายใช่ไหมคะ น้องปลายคะการที่คุณครูเนี่ยเขามีหลักสูตรเกี่ยวกับของมัคคุเทศก์น้อยเข้ามาเนี่ยหนูรู้สึกยังไงบ้างการที่เราได้เรียนวิชาเนี้ยรู้สึกว่าตัวเองได้อะไรจากหลักสูตรมัคคุเทศก์น้อยบ้างคะ
ได้รับประสบการณ์ค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถนำไปต่อยอดอาชีพของเราในวัยอนาคตได้ค่ะ
อ่าแล้วหนูเองเนี่ยทั้งสองคนเลยได้ลงพื้นที่ได้ลงสนามจริงกันยังได้ลองเชิญนักท่องเที่ยวลองพูดคุยกับนักท่องเที่ยวบ้างหรือยังคะ
ก็ที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะ
อ๋อนี่อันนี้คือคือว่ามาซ้อมนะคะซ้อมให้คุณผู้ชมออกอากาศออกทีวีเลยนะคะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเราเนี่ยอยู่กับน้องๆที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยนะคะถ้าวันนี้จะต้องเชิญชวนให้เขามาเที่ยวที่จังหวัดอุตรดิตถ์ให้น้องๆมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยเริ่มที่น้องอีกคนหนึ่งละกันนะคะเชิญชวนหน่อยต้องมาเที่ยวอะไรแล้วก็มาที่อุตรดิตถ์มีอะไรดีบ้าง
มาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีทั้งวัดบรมธาตุทุ่งยั้ง วัดแพร่ศิลาอาสน์
ค่ะถ้าเกิดมาที่ชุมชนที่น้องเรียนอยู่อะค่ะเราจะแนะนำอะไรเวลาเขาเข้ามาเที่ยวที่ชุมชนแล้ว
จะแนะนำเป็นเจเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุค่ะ และ พระวิหารหลวงค่ะ
อ่าถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนน้องๆมัคคุเทศก์น้อยทุกคนสามารถที่จะแนะนำได้ ว่าตอนนี้เราควรที่จะไปเที่ยวสถานที่ที่ไหนกันบ้างผอ.เขตคะถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคือหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับชุมชนต่างๆเขาเรียกว่าความสำเร็จผลสำฤทธิ์ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นที่น่าพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ เท่าที่สำนักงานเขตเราได้ดำเนินการนะครับ สำหรับโรงเรียนที่เป็นต้นแบบ กลุ่มสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นนั้นมีมีหลายโรงเรียนในแต่ละอำเภอ
ค่ะ
มีจุดเด่นตามบริบทของตัวเองนะครับผมยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนวัดพระฝางนะครับที่อยู่ทางอำเภอเมืองที่อยู่ทางฟากทางโน้นแล้วก็ ก็มี มีการ เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเมืองพระฝางนะครับซึ่งเป็นเมืองที่มีความเป็นมาในประวัติศาสตร์
ค่ะ
ส่วนทางอำเภอทองแสนขันก็เป็นการเรียนรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพทำ ตีเหล็กจากเหล็กน้ำพีนะครับอันนี้ก็เป็นโรงเรียนน้ำพีนะครับ ส่วนมาทางในเมืองอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นโรงเรียน วัดอรัญญิกาวาสนี้เป็นเป็นการ สอนเพลงมวยท่าเสา
อืม
นะครับซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนนะครับในเรื่องในเรื่องการ
ค่ะ
ลำมวยท่าเสานะครับไปประกอบจังหวะต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ หลายโรงเรียนนะครับที่ที่ที่เป็น ที่พยายามส่งเสริมให้ ให้โรงเรียนเหล่านั้นนะครับได้สะท้อนความเป็นตัวตนของชุมชนแต่ละแห่งแต่ละที่นะครับ
ค่ะ
จนเกิดออกมาเป็นรูปแบบของกลุ่มสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นนะครับ
อ่า
ที่สำคัญคือเราเน้น ตามหลักสูตรคืออยากให้นักเรียนเป็นคนดีเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสุข
ค่ะ
ทีนี้ความสุขที่เกิดขึ้นนั้นถ้าเขาได้ภาคภูมิใจในความเป็นตัวตนของเขา แต่ละท้องถิ่นเขาก็จะ ทำการอยู่กับชุมชนท้องถิ่นได้อย่างมีความสุข
อ่า
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเราเราทำกันอยู่แล้วครับครบ
ค่ะให้เริ่มจากน้องเองเนี่ยมีความภาคภูมิใจ
ครับเนี่ย
ในชุมชนของตัวเองท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็อยากที่จะส่งต่ออยากที่จะสื่อสารแล้วก็บอกต่อ
ครับ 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 ครับ
ดึงคนมาเที่ยวชุมชนของตัวเองนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ผอ.คะเห็นว่าในชุมชนเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากภาษาไทยที่น้องๆสามารถแนะนำได้แล้วเรามีภาษาถิ่นด้วยและมีการฝึกฝนอะไรยังไงกันบ้างคะ
ครับ ภาษาทุ่งยางเนี่ยเราจะลองทดลองพูดภาษาทุ่งยางภาษาทุ่งยางเนี่ยเป็นภาษา สำเนียงคล้ายๆสุโขทัยนะก็เป็นภาษาเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเรานะเราก็พยายามฝึกให้นักเรียนเนี่ยอย่าลืมภาษาถิ่นนะให้มีการพูดบ้างแล้วก็ได้ฝากไปถึงผู้ปกครองว่าอยู่บ้านก็ขอให้พูดภาษาทุ่งยางบ้างเพื่อจะให้ ไม่ให้สูญหายไปไหนแล้วก็ให้อนุรักษ์เขาไว้ครับ
เป็นภาษาที่มีมนต์เสน่ห์นะคะใครที่มาเที่ยวอุตรดิตถ์แล้วก็ไปที่ทุ่งยั้งเนี่ยก็จะสามารถได้ยินภาษาเหล่านี้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะหลังจากที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายนะคะสถานการณ์การท่องเที่ยวก็เริ่มที่จะดีขึ้นในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยทุกจังหวัดนะคะได้ทำกันอยู่แล้วนะคะวันนี้รายการห้องนั่งเล่าของเรานะคะสัญจรมาที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นว่าณตอนนี้เองเนี่ยจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะมีความพร้อมเป็นอย่างมากที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนที่นี่มาศึกษาประวัติศาสตร์นะคะมาเรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็มาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของห้องนั่งเล่าแล้วนะคะเราทุกคนพร้อมกับทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน three two one ที่ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าทุกประเด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า วันจันทร์ถึงศุกร์มาสนุกใน ข่าวสารครบครันมาแบ่งปันใน สาระทุกวันมีให้กันใน three two one ที่ข่าวสารมีมาให้มองมาจับตาหน้ากล้องในห้องนั่งเล่าทุกประเด็นที่มันเป็นข่าวก็ตามกันยาวๆสรรหามาเล่า
ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย กลับละ
เมาละ จะทิ้งรถไว้มาเอาพรุ่งนี้ก็ลำบาก จะไปกลับรถไกลๆก็ลำบาก